ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ประเทศไทยมึงไม่มีสิทธิ์มาจัดชุมนุมได้เว้ยเฮ้ยมึงกินขี้อยู่บนผืนแผ่นดินไทยมึงใช้ทรัพยากรของคนไทยมึงใช้สิทธิ์ของคนไทยเบียดบังสิทธิ์แต่วันนี้มึงจะมาเรียกร้องเหนือสิทธิ์คนไทยมึงไม่ใช่แล้วมึงกลับไปดูคนของพวกมึงที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย และ NGO ทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกมึงไอ้ตียุงเนี่ยมึงฟังกูดีสิทธิมนุษยชน มีกันทุกคนไม่ใช่มีเฉพาะแรงงานเมียนมาเว้ยเฮ้ย
แล้วก็พม่าไม่ได้เผากรุงศรีนะฮะพม่าสร้างกรุงเทพแม้กระทั่งสภานี้ฮะมันคือฝีมือของคนพม่าเนาะ
ฟาดเจ็บทุกช็อตแกนนำพม่าหนีโสร่งเปิดปอดแหกแอบย่องเงียบร้อง UN ตอกหน้าสสและแก๊งสามนิ้วใจพม่าแฉตัวบงการพาแกนนำพม่าเข้ากทม.จากกรณีล่าสุดวันนี้ค่ะกลุ่มไทยไม่ทนนำทีมโดยนายอานนท์ กลิ่นแก้วกลุ่มสปปส.เตอาชีวะกุ้งสป.พร้อมกับคณะค่ะได้มีการเดินทางไปชุมนุมกันที่หน้าสหประชาชาติหรือว่า UN ถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะต่อต้านการนัดการชุมนุมของแกนนำพม่าที่ชื่อว่านายวีระแสงทองซึ่งก็มีชื่อเดิมค่ะคือนายสุรัตน์กีรีแกนนำ Bright Future โดยก็เป็นต่างด้าวค่ะสัญชาติเมียนมามีการถือบัตรบุคคลได้รับการผ่อนผันให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ชั่วคราวซึ่งบุคคลคนนี้ค่ะมีจุดยืนทางการเมืองสนับสนุนกองกำลัง PDF และ NUG ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาโดยกลุ่มไทยไม่ทนค่ะได้มีการไปร้อง UN ว่าที่นี่ประเทศไทยต่างด้าวไม่มีสิทธิชุมนุมทางการเมืองโดยเฉพาะคนเมียนมาพร้อมกับมีการเปิดโปงว่าพม่าที่มีการออกมาชุมนุมนั้นเคยมีพฤติกรรมประท้วงชูป้ายยกเลิกมาตรา 112 ด้วยซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่คนไทยรับไม่ได้พร้อมกับมีการแชร์ว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคสนับสนุนพม่ากลุ่มนี้โดยกลุ่มไทยไม่ทนมีการออกมาแฉและมีการออกมาฟาดกลับพม่าและกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังได้อย่างดุเดือดขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
สืบเนื่องมาจากว่าไอ้วีระแสงทองเนี่ยผมใช้คำว่าไอ้วีระแสงทองเลยเพราะมันเป็นชาติพม่า นะครับ ไอ้นี่มันเหิมเกริมมาหลายปีแล้ว นะครับ พวกผมเนี่ยสปปสและกลุ่มทุกๆกลุ่มนะครับ ต่อต้านมาตั้งแต่ปี 65 แล้วที่มันมายื่นหนังสือ พยายามจะชูป้ายยกเลิกมาตรา 112 นะครับเมื่อวันที่1 พฤษภาคม 2565 เนี่ยวีระมันก็มายื่น แล้วก็เคลื่อนไหวทางการเมืองมาตลอด นะครับ ไอ้วีระแสงทองเนี่ยเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งมันเป็นพม่า มันไม่ใช่คนไทย ผมไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยปล่อยให้มันยื่นหนังสือหรือมันเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ได้อย่างไร นะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราได้ รับหนังสือ จาก ทางหน่วยงานนะครับบอกว่าวีระแสงทองเนี่ยจะมายื่นหนังสือที่ UN ซึ่งวันนี้ตรงวันเสาร์ นะครับวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันรัฐประหารของ พม่ามันบอกว่าอย่างนั้น ถ้าวันตรงกับวันรัฐประหารของพม่าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับคนไทยมันเกี่ยวอะไรกับเมืองไทย มันมาเคลื่อนไหวอยู่ในเมืองไทย เคลื่อนไหวทางการเมืองของพม่าในเมืองไทย นะเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยมัน จนเกินไปนะครับผมบอกแล้วว่าถ้ามันเกิดเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำเนี่ยนะครับ ประชาชนก็จะทำกันเอง นะครับวันนี้ ถ้าวีระแสงทองมานะครับ แต่จริงๆเรารู้แล้วนะครับว่ามันยื่นไปแล้วมันแอบยื่นไปแล้วเมื่อถูกพวกเราเนี่ยกดดันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมาวันนี้นะครับ วันนี้พม่ากับไทยจะได้รู้กัน นะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ผมประกาศหลายครั้งนะครับทางทีมไทยไม่ทนประกาศหลายครั้งนะครับว่า ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำนะครับ ประชาชนอย่างเรานี่แหละจะทำมันเอง ซึ่งพวกเราเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวเรื่องต่อต้านพวกพม่ารามันพวกนี้ที่มาก่อกวนนะครับที่มาตั้งแก๊งตั้งกวนนะครับตั้งเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับอ้างยี่ซ่องโจรทั้งหลายนะครับ จะประกาศให้ทราบนะครับว่าพวกเราทลายมาหลายแก๊งแล้ว นะครับ วันนี้ก็เช่นกันเหลือแต่แก๊งวีระนี่แหละ ที่มันเคลื่อนไหวทางการเมือง มันไปยื่นหนังสือที่รัฐสภา ซึ่งมันเป็นสสพรรคหนึ่งนะครับที่ คอยให้ท้ายมันนะครับ พวกเราเคยไปยื่นหนังสือที่รัฐสภานะครับ เราไม่เคยได้รับเกียรติไปยืนบนโพเดียมเลย นะครับไอ้วีระแสงทองเนี่ยมันเป็นพม่ามันเป็นต่างด้าวมันเป็นพม่ารามัน มันได้รับเกียรติจากสสพวกนี้นะครับจากภาษีประชาชนคนไทย พม่ามาได้รับเกียรติได้ไปยืนบนโพเดียมได้ยื่นหนังสือ ได้ทำอย่างกับ VIP เลยพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพวกเราก็ จะมารอไอ้วีระแสงทอง ถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะประกาศให้มันรู้ไปเลยว่า ไอ้พวกพม่ารามันเนี่ยมึงจะมาเคลื่อนไหวเกี่ยวทางการเมืองไม่ได้ อันนี้ประเทศไทยนะครับไม่ใช่ประเทศพม่าถ้าอยากจะเคลื่อนไหวทางพม่าให้มึงไปเคลื่อนที่ประเทศมึงนะครับ
ผมขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผมขออนุญาตชุมนุมถูกต้องตามกฎหมายนะครับวันนี้สิ่งที่พวกเราออกมากันวันนี้มันเป็นเรื่องของคำว่าชาติไม่มีการแบ่งสีไม่มีแดงเหลืองส้มเขียวน้ำเงินไม่มีวันนี้เรื่องชาติอย่างเดียวทำไมผมถึงต้องออกมาในวันนี้รู้ไหมฮะ เพราะว่าไอแรงงานต่างด้าวที่ชื่อนายสุระเนี่ย มันดูถูกประเทศไทยมันดูถูกคนไทยมันบอกว่ามันเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งแต่ซึ่งมันไม่ใช่คนไทยมันเป็นเนปาลมันเป็นพม่ามันมีบัตรหัวศูนย์ และมึงจะมาเป็นคนไทยได้ยังไงนี่ผืนแผ่นดินไทยประเทศไทยมึงไม่มีสิทธิ์มาจัดชุมนุมได้เว้ยเฮ้ย กูบอกมึงไว้ประมาณนี้แล้วพวกกูไม่ได้กลัวมึง มึงจะมา100 คน1,000 คนแต่มึงรู้จักนักสู้บางระจันหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้อยากจะดุเดือดอะไรมากมายแต่อยากบอกพี่น้องสื่อบอกมันออกไปฝากพวกแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายผลักดันคนที่ชั่วๆออกไปจากประเทศไทย ไม่เอาอย่ามาพูดว่ามึงสร้างกรุงเทพอย่ามาเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำ600 700 บาทคนไทยเท่าไหร่400พวกกูรับเงิน400 บาทตามรัฐบาล แต่พวกมึงมาบอกว่า600 700มึงอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมึงกินขี้อยู่บนผืนแผ่นดินไทยมึงใช้ทรัพยากรของคนไทยมึงใช้สิทธิ์ของคนไทยเบียดบังสิทธิ์แต่วันนี้มึงจะมาเรียกร้องเหนือสิทธิ์คนไทยมึงไม่ใช่แล้วมึงกลับไปดูคนของพวกมึงที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายและ NGO ทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกมึงไอ้ติยุงเนี่ยมึงฟังกูดีสิทธิมนุษยชนยังมีกันทุกคนไม่ใช่มีเฉพาะแรงงานเมียนมาเว้ยเฮ้ยจริงๆคือผมต้องบอกพวกพี่ๆสื่อก่อนนะบางทีพี่ๆสื่ออาจจะไม่รู้นะว่ามีเด็กไทยโดนลุมทำร้ายนะครับที่สมุทรปราการโดนลุมแทงนะครับจับได้แล้ว7 คนเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายนะลุมแทงจนเขาเกือบเสียชีวิตนะแต่ว่าหมอเนี่ยบอกว่าไม่สาหัสพอไม่สาหัสเขาก็ต้องไปรักษาตัวที่บ้านนั่นคือ1เคสนี่จบไปแล้วนะครับตามกระบวนการกฎหมายผมเลยถามว่าภาครัฐเนี่ยตอนนี้ช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อที่เป็นคนไทยอย่างไร นั่นคือคำถามนะครับรัฐมัวแต่ไปมองว่าเฮ้ยเราต้องโอบอุ้มผู้ลี้ภัยค่ายผู้ลี้ภัยไอ้กันยังเทเลย ไอ้กันประเทศมหาอำนาจเราประเทศโคตรด้อยพัฒนาตอนเนี้ยกำลังจะพัฒนาอยู่เรามีเงินเหรอไปสนับสนุนผู้ลี้ภัย ไม่ต้องไปบ้าจี้เหมือนไอ้สสกนวีมันบ้าจี้ส่งมึงอะบอกจะไปเอาพวกมันไปอุ้มชูพวกมันไปช่วยเหลือพวกมันและเอาพวกมันใช้แรงงานกูถามว่าตอนเอาพวกมันมาใช้แรงงานอ่ะมันมาใช้แรงงานฟรีป่ะ ก็มาเอาเงินจากพวกเรานี่แหละนายจ้างไอ้ เงิน 1.5 ล้านล้านเนี่ยควรเอามาดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่แม่งตกงานอยู่การศึกษาเข้าไม่ถึงโดยเข้าไม่ถึงเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องการรักษาพยาบาล มึงต้องเอามาช่วยตรงนี้มึงไม่ต้องมายุ่งกับเขาขนาดประเทศมหาอำนาจเขายังไม่เอาเลยแล้วมึงเป็นใครไปเอา
ชุมนุมตรงบริเวณนี้แล้วแล้วจะมีการขับเคลื่อนไปตรงอื่นอีกไหม
เดี๋ยวเราจะมีการเคลื่อนไปไหมเราไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าที่เขาแจ้งว่าที่เซนหลุยเนี่ยมันเป็นของ คนไทยนะครับคนไทยม็อบคนไทยแต่หัวใจหม่องหัวใจหม่อง เรียกร้องประชาธิปไตยให้กับพม่าพ่อมึง เฮ้ย เข้าใจป่ะ จะไปแจกชานมแต่ไปขอเรียกร้องประชาธิปไตยให้กับประเทศพม่าและนี่มันผืนแผ่นดินไทยไหมมึงจะไปอยู่บนสถานีรถไฟ BTS เนี่ย ไม่ต้องบอกเลยพวกนี้เป็นใครรู้ใช่ไหม ก็กีบเก่านั่นแหละแต่ผมไม่แยกแยะไงผมแยกแยะได้ว่าผมบอก ไอ้พวกมึงอยากทำอะไรมึงทำเลยมึงคิดว่ามันดีมึงก็ทำต่อไปแต่กูอยากให้มึงมองผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับคนไทยด้วย ประมาณนี้ เอาเดี๋ยวจะบอกต่อไปมันบอกว่ามันแอบมาเมื่อวานเฮ้ยมึงจะแอบมาทำไมครับกูโง่เนี่ยเอ้ย เอาตรงๆมึงนั่งหัวเราะกูผ่านโลกโซเชียลกูก็ทำได้ แต่สิ่งที่กูไม่ทำคือบอกว่าจะมาแล้วหนีกูไม่ทำแน่นอน มึงนัดกูมาเลยสุราวีระแสงทอง เมื่อไหร่ก็ได้ ขออีกทีหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะที่นี่ประเทศไทยเว้ย
ทางทีมข่าวค่ะก็ยังได้รับการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าพม่ากลุ่มนี้ค่ะมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันที่คอยช่วยนายวีระเพราะจากเดิมคุณผู้ชมคะนายวีระนั้นเคยถูกตำรวจจับค่ะเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 บริเวณหน้าสำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยหรือว่า UN ถนนราชดำเนินนอกหลังจากที่ได้รับการแจ้งว่าชาวพม่าที่มาอาศัยในประเทศไทยได้มีการจัดการชุมนุมต่อต้านรัฐประหารหน้า UN ไปดำเนินคดีที่สน.นางเลิ้งโดยตอนนั้นค่ะตำรวจได้มีการระบุว่านายวีระเป็นคนพื้นที่สูงอาศัยอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีโดยหลักการค่ะถ้าจะมีการออกนอกเขตต้องมีการขออนุญาตฝ่ายปกครองและก็ต้องมีใบอนุญาตออกนอกเขตซึ่งนายวีระมีการเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อร่วมประท้วงโดยไม่มีใบอนุญาตโดยทางตำรวจสน.นางเลิ้งและตม.ตรวจสอบแล้วพบว่าผิดเงื่อนไขและนายวีระเองก็ยอมรับสารภาพจึงมีการดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นเงินจำนวน500 บาทก่อนที่จะผลักดันให้กลับไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแต่ล่าสุดสายข่าวค่ะมีการรายงานข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาว่าปัจจุบันมีคนช่วยย้ายนายวีระจากเดิมอยู่จังหวัดกาญจนบุรี มาอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วทำให้นายวีระค่ะสามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองตามหน่วยงานต่างๆในกรุงเทพมหานครได้อย่างสะดวกสบายซึ่งขณะนี้ก็กำลังสืบขยายผลว่ามีใครอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ